โอเคจ้านะ ขอให้เนสกับโนมีความสุขมากๆละกัน รีบๆมีไอ้ตัวเล็กตามมานะเว้ย โอเค
สวัสดีสวัสดีจ้าบ่าวสาวเนสโน งานแต่งงานวันนี้นะขอให้มีความสุขกันมากๆรักกันมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆหลายคนของเราก็ มี หลานมีลูกกันหมดแล้วขอให้เนสโน น้องโนก็มีกันไวๆนะครับส่วน ผมไว้มีโอกาส เดี๋ยวจะตามไปติดๆครับใจมากมีความสุขมากจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้งานแต่งเนสโนนะครับอวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆรักกันยาวนานนะครับบ๊ายบาย
ขอให้เนทกับโนมีความสุขมากๆนะคะรักกันตลอดไปแล้วก็มีหลานเร็วๆนะคะ
สวัสดีจ้าเนสกับโนมีความสุขมากๆนะจ๊ะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะจ๊ะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรจ้า
สวัสดีครับเอกนะครับขอให้เนสกับโนนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้มีลูกเร็วๆนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องพี่เติ้ลครับ ขอให้อาเนสอาโน มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีความสุขความสบาย มีน้องตามมาเกิดทีหลังเป็นรุ่นลูกน้องนะครับโดนใช้นะครับโดนชงเหล้านะครับ ได้ครับจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้
ยินดีด้วยนะเนสมีความสุขมากๆมีน้องใหม่ๆนะจ๊ะกันตลอดไปนะเย้
มีความสุขมากๆนะเนสกับโนมีลูกเร็วๆเอาสักเจ็ดคนแล้วกันตั้งทีมฟุตบอลพอดีเลยแล้วมาเล่นที่สนาม พอไหม
สวัสดีโนเนส
ค่ะก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวแล้วก็รักกันตลอดไป
ขอให้มีลูกไวๆมีหลานเยอะๆเอามาให้อุ้มไวๆนะ ไปแล้ว
ยินดีด้วยนะจ๊ะมีลูกเร็วๆสมดังหวังวิดพื้นโชว์ยี่สิบทีแล้วเอาให้ได้อย่างนั้นนะจ๊ะ
ก็ขอให้ครองรักกันนานนะครับ แล้วก็ มีความสุขมากๆเนาะโนกับเนส ยินดีด้วยนะครับผม
เจเนสกับโนขอให้มีความสุขมากๆครองรักกันนานๆมีหลานเร็วๆนะ เออมีลูกเร็วๆนะอยากเป็นอา
ขอให้รักกันมากๆนะ แล้วก็รักกันจนวันตาย โอเค ขอให้มีความสุขเยอะๆ มีลูกไวๆ แล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า โอเคปะ
Well, uh, okay. Hey, bro. Hey, Nes. Today's a very special day. You both look lovely. You're a lovely couple. You're one of the lucky ones. Uh, you've left us all here quite single, ready to mingle, whatever that means. But I wish you the very best. I'll always be your friend, the both of you. Just have a good night tonight. And uh, yeah, I'll see you in a few days, bro.
สวัสดีมิสเตอร์บึก and
มิสซิสมึก
เอ่อวันนี้เป็นวันสำคัญระหว่าง ยู ทู วันนี้
เราก็ภูมิใจมากที่ได้มาเป็นสักขีพยานในวันนี้
ใช่เลยเราก็ขับรถมาเสี่ยงชีวิตมาตั้งแต่ภูเก็ตจนถึงนี่สามชั่วโมงกว่า แต่ก็คุ้มค่าแน่นอนเพื่อรักคนนี้แต่งงาน
อ่าก็ก่อนจะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆทั้งสองคนแล้วก็
ใช่
เจอกันหลังงานแต่งอ่า congrats ครับ
โอเค
มีความสุขยินดีด้วยอิจฉา เหมือนกันนะ
ก็ขอให้ขอให้โนกับเนสมีความสุขมาก ยินดีด้วยกับ เอ่องานแต่งวันนี้ ก็ขอให้มันเป็นเรื่องราวของความรักที่ตลอดกาล
ก็ขอให้ใช้ชีวิตลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ครับ
มีความสุขมากๆโนเนสอยากรอเล่นเล่นกับหลานนะ
ก็ดีดีใจกับโนด้วยนะครับ ที่ได้เจ้าสาวสวย แล้วก็โนก็เป็นเพื่อนเพื่อนที่นิฟสนิทแล้วก็รักคนหนึ่งในตอนชีวิตมหาลัยนะฮะแล้วก็ เนสรู้สึก คือรู้จักได้แค่ปีเดียวแต่ว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเนสเยอะมากแล้วก็เนสเป็นคนที่น่ารักแล้วก็รู้สึกว่าโนเป็นคนโชคดีมากที่ได้เนสเป็นเจ้าสาวนะครับ
ยินดีด้วยครับกับชีวิตคนไม่โสด มีความสุขมากครับครับ
พี่เกียรติ เนสเนสสวยมากเลยนะวันนี้สวยจริงๆนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับ
เนสโน ขอให้มีความสุขมากๆมีลูกเร็วๆนะรับรองเยอะๆนะ โอเคเพื่อน
ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับเนสโนครับ มีลูกเร็วๆเนาะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน นะแค่นี้นะ จะกินแล้วยังไม่ได้แดกเลยเนี่ยชอบมาก
ยินดีด้วยครับเนสกับโนขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ตาหนึ่ง ไอเนสแต่งงานแล้วเหรอ ดีด้วย ขอให้มีความสุข ในชีวิตคู่ก็หลายๆอย่าง เนสก็ต้องอดทนมันไม่เหมือนนิยายเนส แต่ยังไงก็ขอให้เนส ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ เหมือนอย่างเช่นเรากับภรรยา ยอด
เนสขอให้มีความสุขมากๆนะจำได้ใช่ไหมว่า รู้จักจอเพราะใครไอ้เพราะไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่แหละตัวดี มีความสุขมากๆจ้า
ดีเนสโน ดีใจด้วย งานนี้นี่งานแรกที่มาเลยนะ
กล้องวันเกิดออฟ
ไอ้เชี่ยเขาอวยพรอยู่
วันเกิดออฟอวยพร
อะไร มึงจะมาลดน้ำตาเทียนอะไรตรงนี้เนี่ย ต่อเลย
ก็ยินดีด้วย ขอให้รักกันยาวนานมีลูกเร็วๆ แล้วก็อย่าลืมไปงานเราด้วย โอเค เฮ้ยร้องหน่อยดิ
Happy birthday
ยังเหรอ Happy birthday to you
สูงไปไหมกล้อง
สูงไหม
น้ำตาเพลงกันเด็ด เก็บเงียบมึง
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับก็วันนี้มางานแต่งงานเนสกับโนนะครับก็ขอให้เนสกับโนมีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้มีลูกและทายาทเร็วๆแค่นี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยป่ะ ขอให้น้องโนและน้องเนสมีความสุขนะลูก แม่ขออย่างเดียวขอให้ลูกซื่อสัตย์ต่อกันและชีวิตของลูกก็จะไปได้ด้วยดี ขออวยพรนะคะดีค่ะ
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆขอให้โนทั้งโนทั้งเนสมีความสุขมากนะคะ
ครับพี่เนสพี่โน ขอให้มีความสุข คู่ นะครับ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
นะครับขอให้รักกันนานๆนะครับแล้วก็มี ทายาทเร็วๆนะครับ เชียร์ครับ พูดนิดนึง เอาเร็วมาดู
ร่วมไปเลยร่วมไปเลย
โนกับเนสครับ มีความสุขมากๆนะครับ ดีใจด้วยน้องทั้งสองคนเลย Happy Feel good.